เรียนเชิญนะครับ ลูกหลานเฮาไปอยู่ตี้หั้นตวยนะครับเน่อ เรียนเชิญครับ ครับ ในนามเจ้าภาพนะครับ ยกมือ 10 นิ้วกราบไหว้สาท่านพระคุณเจ้าทุกรูป ได้เป๋นองค์โปรดเมตตาวางดอกจันทน์ ต๋อนนี้ตั๋วแทนป้อหลวงนะครับ เป๋นตั๋วแทนนะครับ ได้ใส่ขันไปวางเรียบร้อยนะครับเนาะ ครับ จากนั้นเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสุภาพบุรุษก่อนนะครับ วางดอกจันทน์นะครับ เรียนเชิญครับผม ครับ เรียนเชิญครับ วางดอกจันทน์ครับผม สุภาพบุรุษนะครับ โดยการนำของท่านนายกนะครับ ท่านรอง ท่านผู้หลวงนะครับ วางดอกจันทน์ครับผม จากนั้นติดตามด้วยสุภาพสตรี หรือว่าแม่ญิงเฮานะครับ วางดอกจันทน์นะครับ เรียนเชิญครับ วันเวลานาทีที่ผ่านพ้น ชีวิตตนที่จากไปไร้จุดหมาย ไร้ชีวีไร้ที่พึ่งถึงวันตาย ร่างสลายกายก็เน่าเข้าเพียงลม อันความดีมีไว้ใช่หนักบ่า สุขนั้นหนามีไว้ใช่เลือนหาย บุญนั้นหนามีไว้ใช่มลาย แต่สุดท้ายก็ไปสู่สวรรค์เอ่ยนะครับ ครับ ในนามเจ้าภาพขอบคุณนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านโตยนะครับเน่อ ตี้ได้วางดอกจันทน์นะครับ ครับ เมื่อวางดอกจันทน์เรียบร้อย อันดับสุดท้ายก็คือพิธีจุดฟางแคร่ประสุมเพลิงหรือว่าเผานะครับ เป๋นอันดับต่อไปนะครับเนาะ ครับ วางดอกจันทน์แล้ว เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านปิ๊กมานั่งตี้เดิม รับรองเดิมเลยนะครับเน่อ
ตั้งใจ๋เตียวก๋ายแล้วเนี่ย
ครับ ตอนนี้เฮารอทางศาลากองไฟหื้อสัญญาณนะครับ และถ้าทางศาลากองไฟหื้อสัญญาณเรียบร้อย เฮาจะไปสานิมนต์นะครับ ท่านพระคุณเจ้า ครับ ท่านธำรงนะครับ วัดป่าลานเฮาได้เป๋นคนโปรดเมตตาจุดฟางแคนะครับ ตอนนี้เฮารอทางศาลากองไฟกำเดียวนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ กราบไหว้สานิมนต์นะครับ ท่านดำรงนะครับ ได้เป๋นคนจุดฟางแคนะครับ ไหว้สาครับผม ตอนนี้ทางพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ได้โปรดเมตตากรวดน้ำไฟนะครับ เป็นความหมายแบบนี้ ครับ เรียบร้อยนะครับเนาะ รถตี้ฮับท่านพระคุณเจ้าเตรียมเน้อครับ ตอนอวสาน